มาแล้ว จอมมารผู้นี้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว เอ้ยไอหมอนั่นอยู่คนละสีกับข้าสินะ เพื่อนกระทืบมันเลย มันกลับสีตัวเองแล้วเฮ้ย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 บูบูโอ้โห จอมเอ้ยใครไปยิงโอ้โหเป็นไงครับจอมมาร
เฉียดตาย
อาลองเวดิโก้
น่ะ
เฮ้ยเจอมันแล้ว อะไรมึงเป็นใคร อาโก้เฮ้ยไม่ใช่อาโก้อาลองอาลอง วูวูวู หมอนี่เก่ง ฮะเข้ามาดิเข้ามาดิ ปลาไม่โดนปลาไม่โดนโว้วโว้ว อุ้ยดาบทำอะไรได้มาเพื่อนอื้ออื้ออื้อ อื้อ ฮ่าฮ่าเสียใจด้วยแต่ข้าไปตาย ข้าเฮ้ยไปกูตายยากจังวะ เออ มึงจะกันไว้ทำไม นี่มันกูโดดข้ามมาได้อื้อ แวบ ลงดีๆนะเพื่อนอึ๊บ ชุบโอ้โห ยืนนี่ใครวะเพื่อนกูวะเนี่ย ฐานมันอยู่บนหัวมึงเนี่ยมึงไม่ทำลายวะ ฮะ ฮะนี่ผู้กายเหี้ย
กูกายจะตายแล้ว
อุ้ย พวกมึงมาทำเหี้ยอะไรกันอยู่ฐานกูเต็มไปหมดเฮ้ย
เหมือนตานี้
เฮ้อ
อานอนไทยโกง
ไม่มีทาง
โกง
เพราะว่าฐานมันเอ้ยฐานจอมมารเนี่ยมันขี้โกงมันเกาะผนังได้ด้วยไม่เห็นนะ นี่พวกมึงอ่ะนี่ไงนี่ไง
เกาะไงเออ
เฮ้ย นี่ไงนี่ไงตกไปซะ ยืนเก่งกับพวกมึงอ่ะ นะอ่าฮะนี่ไงนี่ไง ฮ่าผู้กล้าข้ามาเจอกับเจ้าอีกแล้ว
บายบาย อันนี้อันนี้พูดกล้านี่หว่า
เฮ้ยผู้กล้าแม่นเกิน ผู้กล้าเออ
พูดกล้าพวก
ฐานกูเต็ม ดูนะครับดูดูดู ทุกคนนะครับดูไอ้นั่นมายืนมองว้าว นี่ไง behind you นี่เป็นเทคนิคยืนยืนงงในดงตีนฮึบโต๊ะงานเลี้ยง ของจอมมารป่ะเนี่ย วันธุรกิจ ชู ประสาทมันแม่งลงยากจังวะ ชุบโอ้ย ฮึบอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประสาทผู้กล้าไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยังไง เฮ้ย จอม
มันมันระเบิดทางเดินอ่ะ
จอม ไม่จอมมารลื่นตกเอาทีนี้ก็ไปทางเดินไม่ได้แล้วดี
จอมันตุ้ง
อย่างนี้ต้องมีแต่ต้องวัดดวงแล้วแหละ ปึ๊บ
ไม่ผมก็ใช้ระเบิดได้
ใครต้องไปปึ๊บ กำจัดให้เจ้าเองฮือฮือฮู้ฮ่าจอมมารกลับมาอีกแล้วเนื่องจากที่ตายก็โง่ไปเมื่อกี้ปึ๊บอุ๊บโอ้
บ๊ายบาย
ไม่เป็นไรจอมมารกลับมาอีกแล้ว เราต้องวัดดวงกันแหละ อานอสฟุบโนอารองเวดิโก้มาแล้ว ทำลายครับทำลายเฮ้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 ยอย่าอย่าอย่ากูตกมาสามรอบแล้วนะ โดดทำไมรีบพังบ้านมาเร็ว จอมมารอย่างพวกเราอะเผ่ามารอย่างพวกเราเนี่ยถนัดในการทำลายอยู่แล้วนี่ไง ยี่เสานี่มันตั้งได้ไงวะ ว่าช่างมันเถอะสงสัยเป็น วิศวกรขั้นเทพ ตูมโอ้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 บ้านลงมาทับกูอือแบะ เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยใครมาลอยวะ มีคนอยู่นู่นคน เอออยู่ฐานเราคนหนึ่งนี่ฉันขอฝากที่นี่ด้วยนะฉันจะวัดดวงกับมัน ฮึบ ฮึบ ชุบโพก้า ก้า โพก้าเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ
จะไปหาฐานตัวเอง
เออตายเออ ผมชนะแล้วสินะ
ผู้กล้าชนะอีกแล้ว
ไม่ใช่อันนี้จอมมารจ้ะ
ไม่ผู้กล้าได้ เอ็ม วี พี
ไอ้เหี้ยนั่นมันอยู่หลายฝั่งแล้วกัน ปูน
ไม่ถึงสิบนาทีอ่ะ
แฮ่ กล่องสมบัติที่จอมมารเขาได้รับ
เบอร์เกอร์
อ้าว ได้เงินมายี่สิบห้าบาท มึงเรียกกล่องสมบัติยังไม่ได้เลยสัตว์ ดาบไฟได้ได้ทำอะไรได้วะเนี่ย
ร้านใช่ไหม
เฮ้ยเนี่ยอะไรคูซันเป็นอาวุธไว้ปลาเฮ้ยได้ดี เล่นสายปลากันดีกว่าครับคุณผู้ชม
อาจจะเป็นอันที่มันอันเนี้ยเออนี่แหละ
ก็ นี่มันเป็นโหมดอะไรวะ deathmatch เหรอ น่าจะโหมด deathmatch ชุบ จอมมารผู้กล้ามาแล้วปุ๊บ ชึบ ไหนข้าจะฆ่าสังหารผู้กล้าให้หมดเลยเอ้ยมีกูเล่นอยู่คนเดียวป่ะเนี่ย เออทางเซิร์ฟมีอยู่สามคน เออมีอยู่ห้าคนได้เลยเดี๋ยวเปลี่ยนจากเกมเล่นข้างกันเป็นซ่อนแอบก็ได้ ใบบัวบกให้เหยียบน้ำเป็นไรวะ ไม่เห็นเป็นไรนี่หว่า คนมันอยู่ไหนวะอ๋อฆ่ากันตรงนู้น มึงฆ่าเพื่อนกูเหรอ ตุ้ม นี่โยนไปหนึ่งดอกครับผม นี่การโจมตีระยะไกลการโจมตีระยะไกล การโจมตีระยะไกล การโจมตีระยะไกลโอ้ การโจมตีระยะไกลเออ การโจมตีระยะไกล ของกูติดไฟมึงทำได้เปล่า
ไม่เห็นบอกเหี้ยเลย
การโจมตีระยะไกลเดี๋ยวมึงวิ่งออกมานะวิ่งออกมาตอนนี้มึงโดนแน่เอ้าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฟุ่ม นี่ไงการโจมตีระยะไกลมึงโดนไฟกูเผาตายแน่เรียบร้อย ฮ่าฮ่านี่แหละคือพลังของเรนโงคู่เลยล่ะกูไม่เป็นแล้ว เรนดิโก้เฮียอะไรน่ะกูเป็นเรนโงคู่ดีกว่า อ่าฮ่าว่าไงเพื่อนร่วมทีมของข้าเจ้ามาทำอะไรกันเหรอ
มาขี้มั้ง
มันป่าบอสูรเปล่า ดูดาบไฟกูเท่ไหมเฮ้ยมีคนจะตุยเราเพื่อนกูฟ้อ ส่งที่ฟังหลังกู นี่ไงนี่ไง จงตายพร้อมกับความโอหังของแกซะที่มาโจมตีตูดของเพื่อนของข้า
อาคาซะ อาคาซะ
เอ็มไปไหนแล้ววะเฮ้ยตก
หรือว่า
เฮ้ย การโจมตีทางไกล
หรือว่าคนชื่อจีอ่ะ
การโจมตีทางไกล ยิงมาดิกูจะป้องกันมึง นี่ไงวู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  ไปไหนละตกตายหาไปแล้ว เอ้ย ตอนนี้สีเขียวฆ่าใครไม่ได้ ตัดดิ ใส่เข้าไปทำไม
ลุงก็เยอะ โอ้
ทำมัน
นี่ไปซื้อไอ้กองนี่มาไม่เห็นเพิ่มเพิ่มอะไรเลย
อืมทำเป็นบันไดโอ้โหสถาปนิกยังต้องชื่นชมอ่ะอูทำสวยมากเลยครับ นี่นี่นี่
คุณทำสวยมากเลยครับแต่ใช้งาน
แล้วกูจะสูงกูจะต่อขึ้นมาดับเยี่ยอะไร อะไรของมึงนี่ มึงขึ้นมามึงขึ้นมาเอ้า
บายบาย
เตรียมตัวตายแล้วสินะ ฮึบช
จะอัดเสร็จยังเนี่ย
วบ ข้าจะต้องฆ่าพวกมันทั้งสองตัวให้ได้ข้อหาที่เป็นประตูตูดเพื่อนของข้าแล้วก็ฆ่า ฮ่าฮ่าไปเลย การโจมตีระยะไกลฟู่ โดนไหมโอ้ยโดนโดนโดน เพื่อนนี่ไงสวยมากเลย นายทำดีมาก ถึงว่านายจะไม่ทำเหี้ยอะไรเลยก็เถอะ มีแต่กูทำล้วนๆเลยเมื่อกี้ โดนอะไรวะเนี่ยทำไมไฟขึ้นวะ เป็นกลายเป็นเฟรนช์ฟรายทอด เฮ้ย <laughs> ลื่นตกน้ำ
ลอยถึง
โอเคตอนนี้มันขึ้นไปได้ไหมวะ
อัดเสร็จยัง
อยู่ตรงตรงกลางฟุบโอ้ เห็นชัดมากแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน ไหนแล้ววะ เพื่อน เอาเหลือตัวเดียวไม่ใช่มันออกไปแล้วเหรอ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปภาคนรกของผมนะครับคลิปเกมที่อะไรไม่รู้ที่มาเล่นในวันนี้ครับก็ใครชอบคลิปแนวๆนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ใช่ไหมปะครับ
ได้
โอ้ในเซิร์ฟเหลืออยู่สองคนอ่ะคิดดูเล่นกี่ชั่วโมงเล่นนานที่ไหน ใครที่อยากเล่นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์มาในใต้ description เลยนะครับแล้วก็สามารถซื้อ skin ได้ด้วยเกมดีนะ เราได้ไปก่อนแล้วครับไปเล่นเกมต่อแล้วเออไปแล้ววู้